โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้อู่อีสานใต้ดั้มแต่งเจอพายุถล่มครับ พายุฝนฟ้าคะนอง โอ้ ลมแรงทั้งลมทั้งฝนเลยครับสุดจัดครับ จะรอดไหมสังกะสีนั้นจะรอดไหมครับ ไปแท้ไปแท้ไปแท้ <laughs> ไปแน่ไปแน่โอ้ โอ้ ไม่เหลือครับไม่เหลือไม่เหลือครับ <laughs> โอ้ยช่างหัวมันลม ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าครับ สุรินทร์นี่ น่ากลัวมากครับ ถล่มโกดังแล้ว มีอะไรล้มทับมีตังหรือเปล่า ยังอยู่ครับนี่ยังอยู่ครับเมื่อแสดงว่ามาตรฐาน ตอนนี้ครับต่างคนต่างหลบแล้ว ตัวใครตัวมันแล้วครับตอนนี้ครับ ต้มกับข้าวเรานี่ต้มนี่น้ำเต็มถ้วยแล้วครับ รุ่นนี้ซดน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มีรสครับ ดูครับฝนมันสาดเข้ามาจากฝั่งข้างบน ลมมันมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย สังกะสีสรรไทกำลังจะไปครับ ถ้าโดนอย่างนี้บ่อยๆนี่ แย่เลยครับ สีก็สีคันหัวเขียวเพิ่งจะพ่นเองครับก็ ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่แต่ยังดีที่เป็นสีน้ำมันครับ ตอนนี้ก็กระจัดกระจายครับ ยืนดู ประกันยืนดูผลงานครับ ขยับไปไหนไม่ได้แล้ว สังเกตดูปาตานี่นะครับตัวนี้จะมีระบบไฟแบบ3 step เลยนะครับรอบนอกนี่จะเป็นไฟหรี่ครับ ขยับเข้ามากลางเข้ามาหน่อยก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับสีแดงนะครับ ตรงดุมตรงกลางเลยก็จะเป็น ระบบไฟวิ่ง RGB นะครับ ไฟ LED นะครับหรือว่าปาตาเน่นั่นเองนะครับ อาจจะสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นหน่อยครับ แล้วก็สปอตไลท์นี้จะเป็นระบบไฟวิ่งเปลี่ยนสีนะครับระบบไฟ RGB อันนี้ก็จะเป็นรถเสียคริสนะครับเสียคริสดินด่วนนะครับโซน ก็ครับ ตอนนี้ก็แต่งรอนะครับ แต่งรอ ขึ้นกระบะดำนะครับก็ระหว่าง รอ ต่อกระบะก็เนี่ยครับกลับมา แต่งองค์ทรงเครื่องก่อน จะได้เสร็จ งานจะได้เสร็จเร็วขึ้นครับ วันนี้ก็ใส่บังฝุ่น ช่างก็มาเดินระบบไฟครับ รับประกันแน่นอนครับ อู่นี้อีสานใต้ดั้มแต่งบริการหลังการขายดูนะครับ คันโรบอคอปมีปัญหาก็ รับประกันครับ ผมก็ไปตามเอามากับเสี่ยตะ เอามา service กันอยู่ที่อู่นี่แหละ นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายครับ จากที่ผมได้สัมผัสนะ ก็คือจบอะ ขนาดหมดระยะ เวลารับประกันแล้ว ยัง รถมีปัญหายังเสี่ยอันยังตามดูแลครับ ถ้ามีเวลา ก็คือถ้ามีเวลาขับเข้ามาที่อู่หรือว่า อู่ที่เครือข่ายเสี่ยอันที่ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบไฟหรือว่า เกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับเกียร์อย่างเงี้ยครับ หรือว่าภายในฉีกขาด ตรงไหนมีปัญหา ก็ ดูแลตลอดครับ ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ยืน เท้าเซลเหมือนเลข 11เลยครับ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับมาให้ดูระบบไฟกัน ชัดนะครับ แต่งรอแล้ว ภายใน เป็นหุ้มหนังนะครับ แนว VIP โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ พายุถล่มหนักมาก เดี๋ยวหาที่หลบฝนก่อน เพราะว่าอยู่เนี่ยฝนมันสาดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ